งานลอยกระทงย้อนยุคในปีนี้ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานนะครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ท่านผบ.มทบ. 13 ท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ท่านรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ท่านผู้กำกับ และหมอวรานะครับซึ่งเป็นที่รักใคร่นะครับท่านขนส่งจังหวัดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอีกแขกที่มากันเยอะแยะก็คือท่านนายกนะ หลายๆที่ในจังหวัดลพบุรีเนี่ยวันนี้ถือว่า ให้เกียรติผมนะมาทั้งนายก ของเทศบาลนายกอบตนี่มากมาย ก็กราบเรียนด้วยนะครับการจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค จอมพลป.พิบูลสงครามในวันนี้นะครับ เทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมการจัดการแสดง แสงเสียงและสื่อผสม และเตรียมจัดหาขบวนช้างม้า รถราง เข้าร่วมขบวนแห่ งานประเพณีย้อนยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ประจำปี 2556 ซึ่งจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาณบริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือโรงเรียนสระแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 พฤศจิกายน 2556 ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนทุกท่าน พี่น้องชาวชุมชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด บริษัทโคคาโคล่า และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ และขอเชิญทุกท่านร่วมจำลองบรรยากาศลอยกระทงและรับประทานอาหารร่วมกันขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นอย่างสูงค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ